คำถามที่หนึ่ง
ครับผม
เขาถามว่าพอจะมีวิธีช่วยแยกทิศทางการเจาะรู ว่ารูไหนเจาะขึ้น หรือรูไหนเจาะลงไหมครับ เจาะขึ้นเจาะลงด้วย งงเลยอะ
เจาะขึ้นเจาะ
น่าจะแยกเป็นประเภทของรูหรือเปล่าครับพี่น่าจะแยกไทป์รูหรือเปล่าครับ
ใช่ไหมประมาณนั้นมั้ง ครับแล้วเราเนื้อสรุปว่าเราจะแยกยังไงเราทำได้ไหม มีไอเดียตรงไหนที่จะช่วยเพื่อนๆได้
คือถ้าแยกไทป์รูเนี่ยคือถ้าผมมองงานเนาะ
ครับ
น่าจะแยกสีได้พี่
เดี๋ยวให้พี่หนุ่มสลับจอให้เพื่อนดูนี่ครับ
เดี๋ยวลองดู นะครับโอเคสังเกตนะครับสังเกตรูเนี่ย ถ้ารูไทป์ต่างกันเลยนะครับเราก็จะพอแยกกันได้เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นรูกลมเหมือนกันแต่ว่าไซส์ไม่เหมือนกันเนี่ยเราจะเริ่มแยกลำบากแล้ว
ครับ อืม
อันนี้รูไซส์ไหน type ไหนเนี่ยครับ
อืม
ก็วิธีการนะฮะง่ายๆเลยนะครับเราอาจจะเพิ่มสีที่ feature ด้านซ้ายมือได้เลย
อ๋อก็คือเหมือนการจัดกรุ๊ปไว้เนาะ
นะครับ ใช่ครับ
ว่ากรุ๊ปนี้เป็นรูชนิดตาบเกลียว M นี้
อ่า
อีก M นี้ก็อะไรจะทำแบบนี้ได้
ใช่ครับพอเราแยกสีแล้วก็
อ๋อนี่
โชว์ขึ้นมาเลยอันนี้
อันนี้ก็คือการใส่สีเข้าไปใน feature ที่เราทำนั่นเลย
ใช่ครับผม
คลิกแค่คลิกซ้ายที่นึงก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็คลิกตรงลูกบอลที่เป็นรูปสีกลมๆ
ถูกต้องครับ
นะครับหรือว่า Appearance นั่นแหละ
อ่า
แล้วก็มาเลือกสีได้แค่นั้นเอง นี่ตรงนี้ปุ๊บ
แล้วก็คลิกเลือกที่ฟีเจอร์
เราก็เลือก ต้องเลือกเป็น feature ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
พี่นัดค้างนี่ไปนิดนึงก็คือมันจะมี feature มีเป็น body แล้วก็มี part นั้นเลย
ครับ
นะครับตรงนี้ก็คือเลเวลในการเอาสีไปวางนะครับมันมีความหมายหมดเลยเพราะฉะนั้นสมมติเราเลือก
ใช่ครับ
body มันก็จะเป็นทั้ง body นะครับแต่เราเลือก feature มันก็จะเป็นเฉพาะ feature นั้นไป
ถูกต้องครับพี่
นะครับสมมุติว่า feature นี้มีการเพิ่มรูหรือลบรูออกนะครับมันก็ไม่ส่งผลอะไรสีก็ยังคงเพิ่มให้เราอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับพี่
นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรรมวิธีในการนำไปใช้ นี่มีเขียวมีแดงด้วยนะครับ แค่นี้เองง่ายๆ
ใช่ครับผมแล้วก็แยกออก
นะครับส่วนขึ้นลงเนี่ยก็ตัวนี้ก็ช่วยได้เราก็จะได้รู้ว่าโอเคอันนี้มันอยู่ฝั่งหนึ่งแบบนี้ไปนะครับ
ใช่ครับผม
นี่คำถามง่ายๆนะแต่ว่าจริงๆเทคนิคนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับไม่ใช่ว่าแค่ตัว
ครับ
Hole Wizard ทำได้กับทุก feature สมมติ Extrude ก็ได้ ทุก feature ที่เราทำขึ้นมามันก็จะมี
X2 นี้ก็ได้เหมือนกัน
option ตรงนี้ให้เราเลือกอยู่แล้วนะครับ ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับอาจจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เพราะว่าบางทีเพจมันเจาะรูเยอะๆ
ครับผม
บางทีงงนะไอ้ตัวนี้มัน M อะไรวะจำไม่ได้
ใช่ครับ
M4 M5 บางทีมันดูมันเฉียวๆมันอยู่มันใกล้ๆดูยากนะครับเราอาจจะทำงานลำบากหน่อยอันนี้ก็ช่วยได้นะครับก็ลองเอาไปเล่นดู นะครับ